โปรแกรมการแข่งขันรอบที่ 2 หรือรอบ 16 คนสุดท้ายของนักแบดมินตันไทย รายการ โยเน็กซ์ ไทเปโอเพ่น 2024 ในวันพฤหัสบดีที่ 5 กันยายน 2567 โดยจัดขึ้นที่สาธารณรัฐจีน Taipei เป็น World Tour Super 300 ชิงเงินรางวัลรวม 210,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 7,140,000 บาท ประเภทคู่ผสม โอโม ภัคพลธีรรัศกุล จับคู่กับ จอมแจม พไทยมาศเหมือนวง คู่มือวางอันดับ 4 ของรายการและคู่อันดับ 28 ของโลกจากประเทศไทย จะพบกับเฉินเซิงฟา จับคู่กับไชยู่หลิน จากสาธารณรัฐจีน Taipei จะลงแข่งขันในคอร์ตที่ 4 คู่ที่ 2 โดยคู่แรกจะเริ่มประมาณ 11 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ประเภทชายเดี่ยว อิคคิว พนิชพลธีรรัศกุล มืออันดับ 78 ของโลกจากประเทศไทย จะพบกับชอนยุกจิน มือวางอันดับ 8 ของรายการและมืออันดับ 40 ของโลกจากสาธารณรัฐเกาหลี จะลงแข่งขันในคอร์ตที่ 3 คู่ที่ 3 โดยคู่แรกจะเริ่มประมาณ 11 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ประเภทหญิงเดี่ยว คาโอรุซุกิยามะ มืออันดับ 70 ของโลกจากญี่ปุ่น จะพบกับแครอท พรพิชชาชัยกีวงศ์ มืออันดับ 37 ของโลกจากประเทศไทย จะลงแข่งขันในคอร์ตที่ 3 คู่ที่ 4 โดยคู่แรกจะเริ่มประมาณ 11 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ประเภทชายคู่ พี พิรชัยสุขพันธ์ จับคู่กับ โอโม ภัคพลธีรรัศกุล คู่มือวางอันดับ 4 ของรายการและคู่อันดับ 28 ของโลกจากประเทศไทย จะพบกับเฉิงเฉียนเวย จับคู่กับ อูซวนยี คู่อันดับ 51 ของโลกจากสาธารณรัฐจีน Taipei จะลงแข่งขันในคอร์ตที่ 4 คู่ที่ 8 โดยคู่ที่ 5 จะเริ่มหลัง 14 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ประเภทหญิงคู่ มูนา เบญญาภา เอี่ยมสะอาด จับคู่กับ อันนา นันทการเอี่ยมสะอาด คู่มือวางอันดับ 1 ของรายการและคู่อันดับ 18 ของโลกจากประเทศไทย จะพบกับฉือหยาฉิง จับคู่กับซ่องยู่สวน จากสาธารณรัฐจีน Taipei จะลงแข่งขันในคอร์ตที่ 4 คู่ที่ 9 โดยจะเริ่มหลัง 17:20 น.ตามเวลาประเทศไทย และประเภทหญิงคู่ หยานเฟยเฉิน จับคู่กับเลี่ยงฉิงซุน คู่อันดับ 153 ของโลกจากสาธารณรัฐจีน Taipei จะพบกับเกณฑ์ลักษิกากัลหะ จับคู่กับจอมแจมพไทยมาศเหมือนวง คู่มือวางอันดับ 3 ของรายการและคู่อันดับ 24 ของโลกจากประเทศไทย จะลงแข่งขันในคอร์ตที่ 4 คู่ที่ 10 โดยจะเริ่มหลัง 18:10 น.ตามเวลาประเทศไทย เงินรางวัลสำหรับผู้ที่ผ่านเข้ามาในรอบที่ 2 รายการนี้ ประเภทเดี่ยว จะได้รับ 735 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 25,000 บาท และประเภทคู่จะได้รับ 787.50 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 26,000 บาท และได้คะแนนสะสมเพิ่ม 2,750 คะแนน ผลการแข่งขันของนักแบดมินตันไทยในรอบแรกหรือรอบ 32 คนสุดท้าย ประเภทหญิงคู่ มูนาเบญญาภาเอี่ยมสะอาด จับคู่กับ อันนา นันทการเอี่ยมสะอาด คู่มือวางอันดับ1ของรายการและคู่อันดับ 18 ของโลกจากประเทศไทย เอาชนะ ยอนอันโช จับคู่กับ เคอร์ซินฮวง คู่อันดับ 388 ของโลกจากสาธารณรัฐจีน Taipei 2-0 เกม ด้วยคะแนน 21-15 และ 21-5 ประเภทชายเดี่ยว สาธิตกุมาการุณาการาน มืออันดับ 45 ของโลกจากสาธารณรัฐอินเดีย เอาชนะ กันกันตพลหวังเจริญ มือวางอันดับ 7 ของรายการและมืออันดับ 37 ของโลกจากประเทศไทย 2-0 เกม ด้วยคะแนน 24-22 และ 23-21 ประเภทหญิงเดี่ยว แครอท พรพิชชาเชกีวงศ์ มืออันดับ 37 ของโลกจากประเทศไทย เอาชนะ อาคาชิคัตแชป มืออันดับ 39 ของโลกจากสาธารณรัฐอินเดีย 2-0 เกม ด้วยคะแนน 21-19 และ 21-18 ประเภทหญิงเดี่ยว คาโอรุซุกิยามะ มืออันดับ 70 ของโลกจากญี่ปุ่น เอาชนะ มินนี่ ธมนวันนิธิอิทธิไกร มืออันดับ 101 ของโลกจากประเทศไทย 2-0 เกม ด้วยคะแนน 21-11 และ 24-22 ประเภทชายเดี่ยว อิคคิว พนิชพลธีรรัศกุล มืออันดับ 78 ของโลกจากประเทศไทย เอาชนะ ฮวงยู่คาย มืออันดับ 77 ของโลกจากสาธารณรัฐจีน Taipei 2-1 เกม ด้วยคะแนน 19-21 21-15 และ 21-17 ประเภทชายเดี่ยว โจเทียนเฉิง มือวางอันดับ 1 ของรายการและมืออันดับ 9 ของโลก จากสาธารณรัฐจีน Taipei เอาชนะ บอส สรันแจ่มศรี มืออันดับ 135 ของโลกจากประเทศไทย 2-0 เกม ด้วยคะแนน 21-13 ทั้ง 2 เกม ประเภทหญิงคู่ เกณฑ์ลักษิกากลหะ จับคู่กับ จอมแจมพไทยมาศเหมือนวง คู่มือวางอันดับ 3 ของรายการและคู่อันดับ 24 ของโลกจากประเทศไทย เอาชนะ เชิงหยุเผย จับคู่กับ ซ่อนหยุสิง คู่อันดับ 56 ของโลกจากสาธารณรัฐจีน Taipei 2-1 เกม ด้วยคะแนน 21-7 16-21 และ 21-14 ประเภทชายคู่ พีพิรชัยสุขพันธ์ จับคู่กับ โอโมภัคพลธีรรัศกุล คู่มือวางอันดับ 4 ของรายการและคู่อันดับ 28 ของโลกจากประเทศไทย เอาชนะ คีตมาร์คเอดิสัน จับคู่กับ แจ็คยู คู่อันดับ 156 ของโลกจากเครือรัฐออสเตรเลีย 2-0 เกม ด้วยคะแนน 21-11 ทั้ง 2 เกม ประเภทชายคู่ อีโลอาดอม จับคู่กับ ลีโอโรสซิก คู่อันดับ 68 ของโลกจากสาธารณรัฐฝรั่งเศส เอาชนะ เบส พงศกรทองคำ จับคู่กับ โบ๊ท วงศธรทองคำ คู่อันดับ 77 ของโลกจากประเทศไทย 2-0 เกม ด้วยคะแนน 21-14 และ 21-15 ประเภทคู่ผสม โอโม ภัคพลธีรรัศกุล จับคู่กับ จอมแจม พไทยมาศเหมือนวง คู่มือวางอันดับ 4 ของรายการและคู่อันดับ 28 ของโลกจากประเทศไทย เอาชนะ อาชิตสุริยา จับคู่กับ อมรุธาพรามุเทศ คู่อันดับ 68 ของโลกจากสาธารณรัฐอินเดีย 2-0 เกม ด้วยคะแนน 21-13 และ 21-19 และประเภทคู่ผสม ปอหยวนเฉิน จับคู่กับเลี่ยงฉิงซุน จากสาธารณรัฐจีน Taipei เอาชนะ ไตเติ้ล รุธนภักดิ์อุบทอง จับคู่กับ เจน เชนิชาสุดใจประภารัตน์ คู่มือวางอันดับ 3 ของรายการและคู่อันดับ 27 ของโลกจากประเทศไทย 2-0 เกม ด้วยคะแนน 21-19 และ 21-18 ผลการแข่งขันของนักแบดมินตันไทยในรอบคัดเลือก ประเภทหญิงเดี่ยวรอบคัดเลือกรอบแรก พิงค์พิชามนโอภาสนิพัฒน์มืออันดับ 114 ของโลกจากประเทศไทย เอาชนะ เอสเธอร์ชี มืออันดับ 204 ของโลกจากสหรัฐอเมริกา 2-0 เกม ด้วยคะแนน 21-9 และ 21-16 ประเภทหญิงเดี่ยวรอบคัดเลือกรอบ 2 ฮองอีทิง มืออันดับ 106 ของโลกจากสาธารณรัฐจีน Taipei เอาชนะ พิงค์พิชามนโอภาสนิพัฒน์มืออันดับ 114 ของโลกจากประเทศไทย 2-1 เกม ด้วยคะแนน 22-20 15-21 และ 21-13 ประเภทหญิงเดี่ยวรอบคัดเลือกรอบแรก มินนี่ ธมนวันนิธิอิทธิไกร มืออันดับ 101 ของโลกจากประเทศไทย เอาชนะ เราส่วนโค มืออันดับ 237 ของโลกจากสาธารณรัฐจีน Taipei 2-1 เกม ด้วยคะแนน 21-18 16-21 และ 21-16 ประเภทหญิงเดี่ยวรอบคัดเลือกรอบ 2 มินนี่ ธมนวันนิธิอิทธิไกร มืออันดับ 101 ของโลกจากประเทศไทย เอาชนะ หยูเชียนห้วย มืออันดับ 147 ของโลกจากสาธารณรัฐจีน Taipei 2-1 เกม ด้วยคะแนน 21-16 17-21 และ 21-19 ประเภทชายเดี่ยวรอบคัดเลือกรอบแรก ซานิด ดยานันท์ มืออันดับ 138 ของโลกจากสาธารณรัฐอินเดีย เอาชนะ ไก่ณชกรผู้ศรี มืออันดับ 257 ของโลกจากประเทศไทย 2-0 เกม ด้วยคะแนน 22-20 และ 21-15 ประเภทชายเดี่ยวรอบคัดเลือกรอบแรก เฉินจี้ถิง มืออันดับ 208 ของโลกจากสาธารณรัฐจีน Taipei เอาชนะ ไก่กรกฤตเหล่าตระกูล มืออันดับ 201 ของโลกจากประเทศไทย 2-0 เกม ด้วยคะแนน 21-15 และ 21-5 ลิงก์ชมไฮไลท์หลังการแข่งขันมีแนบอยู่ที่คำอธิบายวิดีโอและคอมเมนต์ปักหมุดนะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนช่องของเราในทุกช่องทาง ขอบคุณที่รับชมครับ